มึงต้องดังเยอะนี่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
20
20โอ้โห21 22มึงอย่าทิ้งกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยโน่แล้วจะรับตลกเพิ่มไหม
มึงปล่อยกูเหอะหัวหน้ากูเริ่มสูงอายุอีกแล้ว
เขาบอกไม่เป็นได้ตลกเราก็ได้
พ่อแกอย่าทิ้งฉันนะ เดี๋ยวออกมาไม่ต้องเดี๋ยวมาตีมันแน่
เอาไป
ขอให้โชคดีนะลูกนะ ขอให้มังลายประสบความสำเร็จ
กูเป็นทหารแล้วกูได้เป็นอบตแน่
โอ้โห
มา
ชอบเราแล้ว โอ้เออดี
ผมสุดที่รักอเนกลา ขอก้มลงกราบหน้า นาย วิถีชีวิต ได้เปลี่ยนใหม่
พ่อ
ถึงแม้ หัวใจ เหนื่อยล้า
ไฟเลี้ยวเลย
ขอบคุณแฟนคลับ วันนี้
โอ้ย เอ๊ะ โน่เหลือให้หัวหน้ากูมั่งก็ได้
แหมมึงจะห่วงพวกพี่เหลือเกิน
วางเว
ทุกท่านช่างมีน้ำใจ ปรบมือให้โน ทีได้ไหม
เลยจบทั้งชุดเลย ไม่ประหยัดแล้วมั้ง
ขอบคุณขอฝากสุดที่รักอเนกลาภไว้ด้วย
ถ้าเป็นเราเราจะตบ้ไปแน่
ฟังแล วหัวใจเจิดจ้า เหมือนแสงประทีปที่ริบหรี แต่เดี๋ยวนี้ เริ่มสว่างได้ปูเด่นชัย
ปู่
นำทาง
อายุเยอะแล้วนะปู่เอ้ย
ท่านเคยติดตามอุตสา
ยืนไกลๆคนนี้
จากลิเก เด็ก ดาวเด่น ผมจึงได้เป็น แบบนี้ ชื่อเสียงโด่งดังเพราะความดี
กราบ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีหางเล่นเลยเหรอ
จะเอาอะไรอีกเนี่ย
โน่น่าเกลียดเปล่าเนี่ย น่าเกลียดเปล่า ก็ได้ก็ได้ก็ได้ปล่อยปล่อยปล่อยแม่งแล้วจะกูจับเลยนะ กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เวรเอาจริงๆพวกมึงแย่งอาจารย์เอาไว้
พระเอกขี้เหนียวแล้วเก่งกันเยอะเนาะ ไม่ใช้ตังค์เก่ง
นี่สมัยนี้เศรษฐกิจมันยับแย่แล้วไง
ดีแล้วลูกทำไป
แม่มารอเกิดอยู่ข้างหลัง
เร็วๆโน่
หัวใจ ผมมี ศีลห้า ปูเด่นชัย ท่านวางคอนเซปต์ ให้เปลี่ยนกับลุงแก้ว
เฮ้ย ร้องผิดร้องใหม่นะร้องผิดร้องใหม่นะ
มาแล้ว
ลืมตัว
มันนี่ยังมีอยู่เลย
ลืมตัว
เอาไม่มีนึกดินึกให้ดี
ร้องให้ดีนะเดี๋ยวเอาตังค์คืนนะเมื่อกี้เนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวอีกเดี๋ยวกูจะฝากเด็กคนนี้อีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ลุง
พี่ เรียกพี่ได้ไหม
ปูเด่นชัยท่านวางคอนเซปต์ ให้ เปลี่ยนกับพี่เทพบัญชา
ร้องให้ดี
เกือบไม่ลงตัว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงตบมือให้แก่น้องโน่นะครับ